สวัสดีค่ะทุกเอาหน้าหาย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พบเอาใหม่นะ สวัสดีค่ะทุกคนมิสสวีทนะคะ วันนี้เราจะ ถ้วยฟู อึบ อึบอึบอึบวันนี้จะมารีวิวของเล่น ชิ้นนี้กันค่ะ ของเล่นชิ้นนี้อยู่ตั้งแต่ก่อนวันเกิดสองปีของมินนะคะ อาจจะประมาณสิบเอ็ดขวบก็ว่าได้ ตอนนี้มินสิบสามแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มา เทฟูจา ตอนนี้เราก็มาใส่ ถ่านแล้วนะคะ อยากรู้เหรอ นี่นะคะทุกคน แกะกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อน มันจะมี หลาย สีนะคะ แต่มินน่าจะได้สีนี้มาเนาะ <laughs> ใช่ค่ะ มันขาดไปบ้างแล้วเพราะมันนานมาก อุ้ยแล้วนะคะ ใครทำขาดมินเนี่ยค่ะทำขาด โอ้กล่องคือยับเยินมาก ขาดแล้วหนึ่ง มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ หักลงมาหน่อยปึ๊บ วายตาตาจะหล่น นี่คน ออกมาเลยดีกว่าเนาะ ใช่ นี่ทุกคน นี่ก็จะเป็นประมาณ นี่ ไปใส่ถ่านมาแล้วนะ มันก็แอบเล่นไปบ้างแล้วนิดนึงนะคะ มั้งนะ <laughs> มันก็จะเป็นประมาณนี้ ตุ่มเปิดได้ประมาณตรงนี้ค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะ ขึ้นมาเองอัตโนมัตินะคะ ตัวไหนขึ้นมา <laughs> นี่ควรจะเป็นประมาณนี้นะ เสียงดังอยู่นะ อยากปรับเสียงให้มันได้ ซึ่งมันก็สนุกนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเล่นทำไม <laughs> แมวหนีแล้วทุกคน นี่ทุกคน ใครจะเล่นก็ได้นะคะ แต่จะปิดยังไงให้มัน ด้านนะ นี่ทุกคน ไปหาซื้อได้นะคะ อันนี้เป็นคอนที่มันบางๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบุบๆ เป็นยางๆนะคะ นี่ ซึ่งเล่นเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากมายเนาะ แมว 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 นี่กัน น้องถ้วยฟูหนึ่งขวบแล้วนะคะ เกิดวันเดียวกับวันที่ผ่านมาไปดูในคลิปล่าสุดได้นะคะ อืมหางทิ่มปากฉันละ เออ เออ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราน่าจะรีวิวแมวมากกว่ารีวิวของเล่นแล้วนะ ขี้ตาเต็มตาเลย ยังไม่ได้แคะให้นะคะ ต้องขออภัยด้วย เป็นคนทั้งวันเลย เป็นคนทั้งวันเลยเงาๆอ่ะ ถ้วยฟูเป็นแมวที่น่ารักแบบมากๆเลยนะคะทุกคน หรือว่าเป็นแมวพี่ๆเลยคิดว่ามันน่ารัก ก็ใครจะไม่คิดนะเนาะ แมว เคยรำคาญพี่ไหมถ้วยฟู เคยปะ ไม่ตอบเนี่ยพี่ต้องคิดว่าถ้วยฟูเป็นยังไง พี่จะทำอะไรให้ถ้วยดู มาบาดนาว ปูปิ๊ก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  ปิ๊ก สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ